มีลิง ยามลำ มา โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย เพื่ออนุรักษ์และสืบสานเอาไว้เสียงลำกับเสียงแคน ยกแหลกแหกหมานลำใส่แต่แคนซะก่อน ผู้อยากฟอนก็ฟอนใส่ แคนนะครับ แม่นว่าเด้อคำภาษาทูลเด้อข่าขอวันท่านนอมสาทูลเด้อข่าขอวันท่านนอมจอมไตรไว้กระหม่อมให้มายืนล้อมตนข่าอย่างไรพระปัดไทยโลกนาถหน้าถูทั้งธรรมโมให้เหลื่อมงำความกังสังโฆเจ้าอรหันต์มาซอยมาลิงลำขอบหอยป่องปีนโป่งมาซอยป่องป่องปลูกความคิดแนวทางที่แต่ปั้นแปรไข่แก่จะได้แว่ลงสมสนที่ทางปองทางปองเห็นของครบถวนม้วนได้แต่เก่าหลังมือนี่ตั้งร่างงานถึงคุณมือนี่ตั้งร่างอันถึงคุณเพื่อจะอุ่นใจจนได้ซอยโดนความเบาคุณโนเจ้าบิดาพ่อแม่ให้มาซอยแก่ย่ำข่าว่าไปพิษเจ็บไพ่คุณแห่งอาจารย์ข่าวขวันวันโหนบใส่เนื้อเสียนไหวเสียงนั้นแต่เสียงให้ไว้ว่าเหี่ยวสมองเปี่ยวเปียวเก่ง เปี่ยวกินให้คนซาปิงปิงลือลำไฟลำทุกทุกกับจะต่อยต่ำยอมเขาจะได้เงาซึมส่งให้ลงใจอะไรเงาเสียงนั้นแต่เสียงให้ลำเป็นสอบแม่ดังดีตุ่มเตือนเสด็จและฟอนไข่ยอมเบิดงามให้ยิ้มเบิดมาจากคุณดูกับผู้ตามพอคู่สอนให้มีวันมีแววมีแววเอวพื้นเดินยองเสียงนั้นแต่เสียงให้ห้องไปหน้าแม่ดึกมาแห้งติวให้มันจูบจิ้ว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 หวานจ่อลอยหูซับลูกคู่ลงใส่จังว่าจะมีข้ามีข้าได้รัดเลี้ยงเสียงตนสำนวนก่อนให้มีสัมผัสสนบันพ่อยตองสิทธิโจทย์ทำและแก้แปรได้ทางหมายทุกขอบคายฝูงหมูคนฟังทุกขอบคายฝูงหมูคนฟังให้จังนางหลงนางทรงยืนซื่อสาธุเด้อให้คือคำตังคำตั้งคุณนักให้อยู่ทรงให้ประทองเวินพระเจ้าไพ่หุ่นหุ่นเขาว่าปากบอกให้มีหูกุณนาอาปากบอกให้มีหูกุณนาไม่เมตตาสมพรแก่คนทางไทยชายหญิงล้วนมวลชนหุ่มแท้ขอให้แลรับจองห้องข่าผู้เดียวเดี๋ยวดูไอ้บักสายยนโอ้เอาผู้สาวเห็นได้เซอ ได้เซอวิ่งง่วงปกสัน สต็อปไว้ก่อนฝ่ายหมอแคน ก่อนอื่นทิพโยกับผมสายยนต์จิตธรรม ขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ ผู้ฝวัดผู้ฝว่าผู้ดำรงซึ่งพระศาสนา ผู้เพิ่นเป็นเนื้อหน้าบุญของโลก ศิษย์อยู่ของผู้ขาพร้อมทีมงานขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์พร้อมด้วยลูกเต่าเหล่าหลานขอกราบอโหสีนำทำการแสดงณสถานที่นี้เพื่อให้ความบันเทิงแก่ญาติพี่น้องเพื่อฉลองกองบุญกองท่านของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอย่าให้ลูกให้เต้าเป็นบาปเป็นกรรมลำในวัดอย่าให้ผู้ขาเป็นกรรมลำในธรรมอย่าให้ผู้ขาเป็นบาปขอกราบอโหสีนำพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้รักษาพระศาสนาทั้งปวงขอจะได้ตำหนิติเตียนแก่ลูกแก่เต้าขอจะได้ใส่กรรมทำโทษแก่ลูกแก่เต้าโปรดให้อโหสิกรรมต่อรองลงมาขอกราบไหว้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติตลอดทั้งท่านเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านผู้นำทุกหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านทั้งสองหมู่กับผมสายยนต์จิตธรรมได้มีโอกาสไม่ความบันเทิงพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮ้ามือนี้เนื่องจากว่าทางคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสร้างกองกาลกุศลขึ้นมาแล้วจังสี่
บาดมางามแท้แม่ ขอบคุณจ้า
ประเพณีอีสานบ้านเฮาถ้ามีบุญมีงานก็อยู่มิตรอยู่มีกะบ่คือกะหาแนวสิบสองสลองงานให้มันมวน
ขอบคุณหลาย ๆผู้ย่องเด้อ
ส่วนให้หูพี่น้องฟังใดนั้นมวนดี เออส่วนแนวเสียบแนวงั้นพี่น้องหูแล้ว ได้แก่หมอลำกรประยุกต์ฝ่ายขวมได้แก่กับผมสายยนต์จิตธรรมฝ่ายหงายได้แก่สาวทองแผนดากแอน โอ้สาวทองแผนแก้มเป็นแวนมาประคับประคองฉลองกองบุญกองทานของคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮามือนี่เจ้าภาพเพิ่นพร้อมพี่พร้อมน้องพร้อมลูกพร้อมหลานพร้อมบ้านพร้อมเมืองสร้างกองกาลกุศลขึ้นมาแล้วมือนี้สัทธังซึ่งศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเสื่อเสื่อว่าแนวใดคุณแม่เสื่อว่าทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปนรกมีจริงบุญมีจริงเสื่อในทางพระพุทธศาสนาจังเป็นบุญเป็นกุศลจังได้พร้อมพี่พร้อมน้องพร้อมบ้านพร้อมเมืองสร้างบุญขึ้นมาแล้วจังสี่จังว่าฟังอีกก่อนเจ้าภาพศรัทธาพวกที่ท่านได้มาทำบุญมือนี้บ่มีความตนีท่านถอดปัจจัยด้วยศรัทธาเลื่อมใสจิตนาแมนบอพวกคุณแม่คุณพ่อหวังความสุขขีหวังยังสุขติในปาลาโลกหวังวิ่งความทุกข์สุขหวังสุขสำราญได้แก่นิรพานบอนสุขอันยอดยังตำก่อหวังหอดพ้มฟ้าสวรรค์จังพากันสั่งสรรค์ทำท่านเผื่อเพ
สอดแจ้งครับแม่ ว่าได้แจ้งแล้วลู
เสื้อว่าบุญนี่สิแก่ผ้าให้ไปถึงผ้าให้ขึ้นไปถึงสวรรค์ชั้นฟ้าปรโลกข้างหน้าบาดเมื่อย่ำตาย หวังเว้นจากอบายภูมิทั้งสี่คือนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ตำสาเลวซ้ำบ่มีความจงอ้ำเหม็นเข้ากินสาบเป็นบนผู้ทำบาปกรรมให้สามันได้ไปตกสถานสี่ภูมิดังเว้าจังว่าพวกมูเจ้าเห็นบาปฟังบุญจังได้มาลงทุนทำท่านสลา
ต้องการแท็ก
ท่านให้สงฆ์ให้พระผู้เพิ่นมีศีล
ต้องการแท็กกฐินไหม
เพื่อลบล้างมลทินจิตใจสะอาดเสื้อความพุทธบาทเพิ่นเทศนาเสื้อพระศาสนาเพิ่นสอนเพิ่นบอกมันบ่เสียหลายดอกบ่ต้องตกใจหาละท่านลงไปทำบุญบ่เสื่อมอานิสงส์สีเหลื่อมน้ำกังน้ำบังคือผ้าสิทธิ์เพิ่นยังแสดงว่าไว้ คือผ้าสิทธิ์เพิ่นยังแสดงว่าไว้ ว่าอายัญจักโขทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีครตังหิตายสุภานโสอุปกปติ แปลว่าทานนี่แลอันทานให้แล้วประดิษฐานไว้ดีแล้วในพระสงฆ์ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วฉันนั้นตลอดกาลนั้นตามท่านาดังนี้พระมุนีสอนไว้ให้ท่านไปอย่าได้ห่วงเด้อแม่เด้อพระมุนีสอนไว้ให้ท่านไปอย่าได้ห่วงไผผู้ห่วงที่ไว้ไปหน้าบ่เกิดผลท่านเป็นต้นเป็นบ่อเกิดของบุญเรียกว่าท่านาไม่บุญสำเร็จด้วยการให้ท่านผู้ฟังจำไว้มีใจใส่ท่านแล้วเป็นบุญคือว่า มีพลามากน้อยเป็นเรื่องเหตุผลคนผู้ท่านให้แล้วเสือว่าได้ทำบุญเด้อแม่เด้อคนมีบุญเสือว่าเป็นคนมีเขาถงเอาไว้คำว่าท่านพี่น้องคำว่าท่านแปลว่าการให้หรือว่าบริจาคหากมีผลเพียงแค่ เพิ่นแปลไว้บ่เสื่อมสูญผู้ฟังเอ้ย เออเออเอ
เฝ้าจ้างไปเตี้ย
อนา
จ้างไปไว้ก็ได้ฟังไว้ตัว
อันนี้เรากับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้สร้างน้ำทำบุญบัดนี้อวยโชคอวยชัยพี่น้องเฮาผู้มาร่วมบุญร่วมทานผู้มาเพาะมาโมร่วมกับเจ้าภาพเฮาท่านน้อยกะสร้างท่านหลายกะตามเขาเม็ดพักพักเส้นหนึ่งกะสร้างพี่น้องหากว่าเฮาเหลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นกุศลในทางเบิดนะครับ แม่นว่าเด้อคำแม่นว่าเด้อคำภาษาทุนเด้อศรัทธาพ่อแม่สาธุนเด้อศรัทธาพ่อแม่ผู้มีใจกาแก้วกอมบาลีท่านผู้มีศรัทธาจากธรรมจิตปาสาทะเลื่อมใสในบุญมีนั่นละมีเมตตาการุณทำท่านการชอบการชอบท่านทำถึงกล่อมบอกของพระสัมมาลักษศาสนาหิตของแต่เก่าเด้อแม่นเด้อบ่มีสูญเสียเป่าดอกท่านท่านไปขอนั่นล่ะขอจะให้ใจใสเป็นบุญนั่นเลิศบอกนั่นเด้อบอกว่าได้ไปเกิดไปเกิดคักแน่เมืองแม่นจะไม่ความห่วงเห็นหรือความต่ำนี้เด้อแม่เด้อปรารถนาเอาที่สุขขานันตังได้นั่นแล้วได้จะนิพพานังซึ่งสุขยิ่งยอดยิ่งยอดด้วยใจเพียงสับปอดสับปอดและบ่ห่วงอะไรที่จะท่านลูกกับมาน้อยไรอันทางทานนันนา ขอจับมือแน่เรา บอกขอซื้อได้ให้เงินพอจ้างจับ คนละสิบบาทขอบคุณนะจ๊ะแม่อีฝนคนสวย ท่านนั่นเด้อละวัตถุต่างๆเขานำผู้ปาขอให้ปราท่านหาโหเด้อมุดเจ้านี่ละพันเป็นเขาคือใจคิดตันปัจจัยท่านเด้อเมียนเทือนนี้เทือนนี้แถมแหน่ผลอยู่ซอยสู้สาธุนเด้อแต่พระดาพุนดูสาทุนเด้อแต่พระดาพุนดูหาหลิงสองยันเทพเป็นสักขีพิญญาณพิญญาวางท่านไปแล้วสาธุนเด้อไม่ทรณีแก้วเห็นดีโดยชอบบุญนั้นนาละประกอบแจกาลุงป้าเป่งท่านของที่ท่านหมายมอบลงไปให้ใจใสมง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 นามานีโชคแต่พระอินทร์เนมเห็นเหลวผลท่านบ่ได้ตำเขียนใส่แผ่นท่องคำจาลึกลงสื่อแบบว่ามีให้เสื่อมสูญชาตินาพุทธนาคตเป็นผลชาตินาพุทธนาคตเป็นผลจะนำบุญมาถึงแน่นอนตอนไทยลุงเอ้ยลุงเสียดายลืนหน่อยผลท่านแล้วแต่มีนั่นเด้ออีหยังบางแน่บางแน่บุกไว้แล่นหน่อยแผ่ผ้าคำแบ่งเงินบาดแบ่งหูแหวงทองคำท่านของขาวหรือดำเครื่องกินฉันแถวถ้าขอเดียวเดินจับเรายงส่งเบอร์สาธุเด้อขอให้เจ้าได้เจ้าได้ผลนั้นอย่าเสีย ผู้ท่านบาดและเบี้ยเฟืองหนึ่งสลึงไพ่ มีจิตใจศรัทธานันที มายอมวล มวลท่านนั้นอย่าพากันคิดประมาทเด้อเมอีฝนเด้อ มวลท่านนั้นอย่าพากันคิดประมาทให้คือฝนหยาดจากฟ้ามาพื้นเจ้าแผ่นดินลิ้นเธอน้อยก็หากคอยไหลเองเหิงเหิงมากะเราเต็มคือเอาอุปมาบุญเจ้าท่านไปนิดหน่อยท่านไปเทือละหน่อยหลายครั้งมันตื้มกันหลายเทือนั้นก็หากใจเป็นผลอุปมาคือโพ้นปวกแปลงแห้งหน่อยบ่มีถอยเพียงเกลือกุนรังตั้งแตงเจ้าท่านเงินบาทแบงก็คือดามเป็นดังกัน เหตุฉะนั้นในคิดทำเอาเด้ออย่าสิเผลอลืมท่านที่ทำไปแล้วท่านท่านนี้คือเป็นบารมีแก้วท่านังให้ตั้งต่
ตกลงวันที่เท่าใดแม่อยู่สุวรรณ
อย่อเมื่อเอาเด้อพอย่อเมื่อเอาเด้อแม่ให้ใจใสเที่ยงมัน
แม่ว่าเป็นวันที่เก้า
โอ้ยท่านนั้นอย่างเงียงหวย
เก้า
สถาเอ้ย
บ่เก้ากับสิบเก้านี่ละเดี๋ยวเบิ่งสัญญาก่อน
โอ้
ท่านว่า บ่เก้ากับสิบเก้า
ยปัญนา หมอนี่คือลำมวนแถว ไหวถ่ายพยองคนพยองก็คือเนาะยองเองตัว
แม่งไม่หลายหลาย
ใหญ่เป็นเบา
อดซ่อนสิเข้าปากอยู่ดอกมัน
ครับ บอกครับผมครับขอบครับครับครับผมครับผมครับขอบคุณหลายครับนั่นผู้นี้แล้วว่าข่อยลำบวนเราว่า บางหันไว้พรในพี่ให้น้องในแบบลำลองบัดนี้ไว้พรในแบบสบับลำเตยผู้อยากเต้นลุกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นักดนตรีบ่ทันมา โอ้ยจักสีฟ้าไปใส่เขาก็เอาขึ้นเหล่าเพิ่นแล้ว พอท่านได้ขึ้นบ่เจ้าเดี๋ยวใส่ย้อนสี่ซอย ครับ แม่น โอ้ยฟังลำมันบ่หลาคือเฮ็ดหน้าดอกแกเป็นฝ่าว วันนี้เจ้า ภาพสดใส วันนี้เจ้าภาพสดใสดีอกดีใจใช่ย่อยได้จะบุญไม่นอนว่าเป็นพันเป็นหมื่น ข้าวน้ำสัมปลาอาหารสุราราบรื่นเงินแสนเงินหมื่นท่านก็เคยเสียดาย ท่านหวังเอาบุญมีความบาบุญชั่วเลวทั้งหลาย ไม่เสียดายพงหวังด้วยสร้างบารมี หวังได้ไปเกิดประเสริฐผลหน้าเวทีเจ้าภาพท่านนี้จึงได้ทำบุญทำทาน สาธุให้ได้ดังใจหวัง ทานยังให้ได้ดังใจอ่าน ด้วย ทำบุญทำทาน ดังที่ต้องการท่านปรารถนา ใจ บุญเอ๋ยพระเมเงินล้านบุญเอ๋ยละพระเมเงินล้านผลทานพาไดเงินหมื่นบุญอื่นเดือนสัตว์ท่าราบรื่นพาขึ้นสู่สวรรค์ กลางคืนกลางวันจะมีไว้วันต่ออันตราย สำบายขอจงอย่าได้เกิดในโลกา ความอยู่ความโกรธที่มีรถนานายันได้มีมาเพื่อให้เป็นกังวล